เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตราคาปาล์มน้ำมันวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ ราคาปาล์มน้ำมันวันนี้โรงงานประกาศรับซื้อปาล์มทลายสุกดี เพิ่มต่อเนื่องเป็นวันที่สอง โดยราคาปรับขึ้นอีก สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมจากเมื่อวานนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ราคาปาล์มน้ำมัน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ตรวจสอบราคารับซื้อปาล์มทลายสุกดีจากเกษตรกรทั่วไป จากบริษัทรังน้ำมันปาล์มจำกัดประกาศ พบว่าราคาเพิ่มขึ้นจากวันนี้นะคะ กิโลกรัมละ สี่สิบ สตางค์ มาดูราคาปาล์มทลายสุกดีกันนะคะ ราคาปาล์มทลายเกรด A ราคา เก้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม ปาล์มทลายเกรด B ราคา เก้าจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม ปาล์มทลายเกรด C ราคา เก้าจุดสามศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ราคาปาล์มน้ำมันวันนี้นะคะ ขยับขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้ว หลังจากที่ราคาร่วงรับข่าวอินโดนีเซีย เริ่มส่งออกน้ำมันปาล์มอีกครั้ง กดดันราคาดิ่งลงสู่ระดับ แปดถึงเก้า บาทต่อกิโลกรัม เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ขณะที่ผู้ค้าคาดผลผลิตยังคงอยู่ในระดับต่ำ หากดูจากราคาปาล์มน้ำมันของไทยและแหล่งผลิตสำคัญ สาม จังหวัดนะคะ ซึ่งก็จะมีสุราษฎร์ธานี กระบี่ ชุมพร เฉลี่ยรายวันนะคะ ที่รายงานโดยกรมการค้าภายใน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา พบว่าราคาเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยราคาปาล์มทลายโรงงานรับซื้อเทียบกับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ราคายังเท่าเดิม โดยราคาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ที่ เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม กระบี่อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ ถึง เก้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม และที่ชุมพรอยู่ที่ แปดจุดเก้าศูนย์ ถึง เก้าจุดแปดศูนย์ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ อัปเดตข้อมูลล่าสุดจากกรมการค้าภายในบริษัทรังน้ำมันปาล์มจำกัดนะคะ